ตอนนี้ขึ้นรถบัสได้แล้วนะครับ กำลังจะไปชมถ้ำ เออ แสนลำบาก ใครจะมาต้องเตรียมร่างกายให้ดี
แล้ว
แต่ถ้าโควิดหัวก็นั่งนั่งนี่ดีกว่า
เออ อ่า นั่นกระเช้ากระเช้าเห็นกระเช้ากันไหมเว้ย
九曲十三彎啊！
係啊，啱啱撞開俾架車過㗎咋。
開呢條
啊，真係啱撞開俾架車過。
เว้ย
條路真係得閒
เว้ย
哎呀！
อ่า แม่
มาทริปนี้คุ้มไหมพี่สาว
วันนี้เสียวนะ
ไม่คิดว่าตกขนาดนี้นะ
เออ
เป็นกระเช้าขึ้นกัน
ที่ชมวิวไปนะแต่งหน้า คันนึงกำลังลงมาในขณะที่เรากำลังขึ้น
นี่ทะลุมัน
哦，呢個一百八十度。
ต้องรอ
หนทางอีกยาวไกลนัก